มีลุ้น เซนตอบแล้ว หลังมิวถามเรื่องลูก แฝดไหมงานนี้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่กำลังถูกจับตามอง ทั้งเรื่องความรักและหน้าที่การงานสำหรับนางเอกสาวมิวนิษฐาสำหรับเรื่องความรัก เธอเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปช่วงต้นปีที่ผ่านมา และหากจะพูดถึงเรื่องผลงานละคร เธอได้ฝากไว้ให้ตราตรึงใจ อย่างเรื่องล่าสุด อกเกือบหักแอบรักคุณสามี ก็ทำเอาดังเป็นพลุแตกกระแสแรงไปถึงประเทศจีน ล่าสุดในช่อง YouTube ของมิวได้ลง EP 5 ครั้งแรกของ Happy Mew X Pocky on the Run ซึ่งคลิปนี้ทั้งมิวและเซนได้บุกไปที่บ้านของป๊อกมากกี้เพื่อขอทดลองเลี้ยงน้องแฝดมีก้ามีย่าเตรียมตัวมีเป็นของตัวเอง โดยมิวได้ถามเซนว่าถ้าหากมีลูกอยากได้แฝดหรือไม่ ซึ่งเซนได้ตอบกลับไปว่าอยากลองแบบธรรมชาติก่อน แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ คงต้องไปทำแบบแฝด ซึ่งเซนได้ถามมิวว่าไหวหรือเปล่า มิวได้ตอบกลับไปว่าไหวแน่นอน งานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันละค่ะว่าจะมีแฝดหรือไม่นะ งานนี้แฟนๆก็แอบลุ้นแอบเชียร์ให้มีแฝดไปเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ